สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Roblox ในครั้งนี้นะครับคือผมจะพาทุกคนเนี่ยมาหา Robux ฟรีกันนะ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า Robux ฟรีเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่าเนาะตามแบบต่างๆ ซึ่งผมจะมาหาคำตอบในคลิปนี้กันสำหรับเกมต่างๆที่ผมจะเล่นทุกคนดูนะ คือผมจะ search คำว่า free Robux ไปแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้น map ต่างๆนะครับทุกคนซึ่งโอเค เดี๋ยวเราจะเล่น map อะไรดีนะ เออ มันก็จะขึ้น map ต่างๆนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนพิมพ์ว่า free Robux ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้มีความประสงค์ที่จะได้ Robux ทั้งนั้นแหละโอเค ซึ่งผมจะมาทดลองให้ทุกคนดูเลยว่ามันได้จริงไหมโอเค ผมขอเริ่มจากเกมนี้ก่อนเลยละกัน Roblox Escape ว้ายตายแล้วจะได้ Robux ฟรีกับเขาบ้างเหรอเนี่ยอุ๊ยตายอยากได้จังเลย ฉันจะไม่ได้โดนดูถูกหรือว่าเป็นคนไม่มี Robux อีกต่อไป โอ้โห รู้สึกว่าจะมีคนเล่นเต็มเลยเนี่ย นี่เธอหน้าน่ะรอฉันก่อนสิ ไม่รอหรอกจะอยากได้ Robux ไม่ไหวตอนนี้ เธอเอาอะไรมามั่นใจว่าเกมนี้มันใช่ Robux เธอจริงหรือเปล่า อ้าว ก็เห็นมันฟรี Robux ไง เมื่อจะได้ก็ได้ หลายคนสงสัยครับว่า Robux ฟรีเนี่ยมันได้จริงไหมตามต่างๆซึ่งต่อไปจะไม่บอกก่อนแล้วกันไม่เฉลยก่อนดีกว่า โอ้สไลเดอร์ โอ้สไลเดอร์ทำไมมันยาวจัง โอ้โห เธอไปถึงนู้นเหรอทำไมไวจัง ก็คนมันอยากได้ Robux ไงมันต้องรีบไปเป็นธรรมดา เธอเอาอะไรมามั่นใจเนี่ยว่ามันได้ Robux จริงหรือเปล่า นี่อย่ามารู้ดีกว่าฉันนะฉันเห็นในหน้าแบบเนี่ยมันบอกว่าฟรี Robux มันต้องได้จริงสิ โห เธอก็เชื่อไปได้ แต่ไม่แน่นะอาจจะได้จริงก็ได้เกมเนี้ย ฮึมได้จริงหรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้สูตรโกง มองทะลุ อันไหนทะลุได้คือผมไปเลย โอเค อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ฮึเฮ้ยเพื่อน ฉันหาทางออกไม่เจอ มาช่วยหน่อยสิ ทางออกมันโปร่งใสนี่ มาทางนี้สิ โอ้โห ง่ายมาก อ้าว แค่นั้นเองเหรอ ใช่ ง่ายมาก อือหือทำไมนาย ทำไมนายถึงแบบไอ้นั้นล่ะหาไม่เจอ ก็ฉันไม่รู้อีนะ โอเค นายคิดว่าเขาจะแจก Robux ให้เราจริงหรือเปล่าอ่ะฉันว่าฉันว่าน่าจะเป็นจริงนะ เห็นแบบนี้เนี่ย คนเล่นเยอะเลย แต่ฉันก็ไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีใครได้ Robux จากจาก map พวกนี้อ่ะ เฮ้ยทำไปเล่นไปแล้วอ้าว เพื่อน เพื่อนตาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนไปเกิดใหม่ โอ้โหแม่สาวต้องไปถึงนู่นแล้ว เส้นชัยอีกไม่ไกลค่ะทุกคน เธอได้ Robux ฟรีแล้วค่ะ หนูอยากได้ Robux ค่ะแม่ แม่ไม่เคยเติมเกมให้หนูเลยหนูอยากได้ค่ะ โอ้โห โอเค มาพิสูจน์กันดีกว่าว่าเราได้ Robux จริงหรือเปล่าจากแบบนี้ อุ้ย ตรงนี้มันจะไหลลงไปไม่มีใครแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย โอเคดีละไอ้แม่สาวคนนั้นคือ สนใจแต่สนใจแต่ Robux ไม่มีเวลามาแกล้งฉัน อ่ะเส้นชัยอยู่ไม่ไกลได้พิสูจน์แล้ว นี่เธอรอด้วยสิ ไม่รอหรอกจ้ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแย่ง Robux กันเหรอฮะฉันไม่อยากโกไม่แกแย่งหรอก เดี๋ยวสิ Robux ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันต้องได้จริงอะนะเชื่อฉันเถอะ โอเค Robux เฮ้ย Robux อ้าว Random City เฮ้ย เดี๋ยวสิ นี่ไม่ใช่ Robux นะ นี่มันพามาเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ อ้าวนาย มาหา Robux เหมือนกันเหรอ ใช่มาหา Robux แล้วนายอะมาหา Robux เหมือนกัน ทำไมมันพาเรามาตรงนี้ล่ะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราโดนหลอก ไม่รู้สิ เฮ้ย Robux Robux อยู่ไหนคะตัวอยู่ใต้ Robux ค่ะ ไหน Robux นี่เมืองอะไรเนี่ย มี Robux ซ่อนอยู่หรือเปล่า อะไรเนี่ย ไม่มีหลอกลวงชัดๆอ้าว อ้าว Robux ฟรีมีอยู่จริง
นี่แบบได้เลยแบบนี้เขาบอกว่าเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นนะครับเราจะได้ Robux หนึ่งแสน Robux เลย
เฮ้ย เยอะมาก ยิ่งเยอะผมยิ่งชอบ
ยิ่งเยอะแปลว่ามันยิ่งหลอกลวงหรือเปล่า เอาละ โอเค
ว้าย Robux ฟรีหนูจะได้ Robux นะคะ เฮ้ย Robux ฟรีเหรอ นู่นไง This here to get reward หนึ่งหมื่น Robux ว้าย โอ้โห อะไรเนี่ย
มันต้องเลือกจ้ะมันต้องเลือก มันต้องเลือกทาง
โอ้โห มันต้องเลือกทางกันเหรออ้า โอ้โห ยากเลยทีนี้ทำไมดี แล้วมัน มัน มัน มันจะหายไป โดยที่เราไม่รู้ว่า เฮ้ย ทางนั้นจะลอง อย่างนี้ได้ไหมเอาเธอรู้เหรอ ใช่ฉันรู้อ้า นี่นี่ผมใช้สูตรโกง ผมใช้สูตรโกง เฮ้ยเฮ้ยนายรู้เหรอว่ามันต้องทำยังไง ใช้ฉันรู้มา ตามมา มันต้องใช้สูตรนี้ สูตรโกง เฮ้ย นี่เหยียบได้ ตามมาเร็วเพื่อน เฮ้ยนายเก่งจังเลยอ่ะนายเก่งจังเลย อันนี้ อันนี้เหยียบได้ อันนี้เหยียบได้ตามมา โหสุดยอด เฮ้ย นี่เหยียบไม่ได้มาทางนี้ โอเค โอเคแล้วเนี่ย อ้าว อันนี้ไม่ได้แฮะ โอเค พวกเธอตามฉันมานะ อันนี้เหยียบได้ มาเร็ว เจ๋งมาก เจ๋งมาก เออ เอาเพื่อน ตามมา ตามมา เอออันเนี้ย เห็นไหมนะ เฮ้ยเธอ อ้าว เพื่อน เพื่อนตาย เฮ้ย นี่ โอเค มาทางนี้ ทำไมผมรู้สึกว่าบางช่องมันไม่ค่อยเท่ากันเลยอะแล้วถ้าอยู่ๆมันมีช่องที่กว้างทำไม เราจะทำยังไงอะ นี่ไงช่องนี้มันเริ่มกว้างแล้วเธอเอาไงดี เฮ้ยนายเหยียบได้หรือเปล่าเนี่ย มันกว้างอะเธอ เธอมันกว้าง ฉันเหยียบไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวสิ เออ เฮ้ยเหยียบได้เหยียบได้ เออ โอ้โหมันกว้างอะอันนี้มันกว้าง
นี่นายโอเคหรือเปล่าทำได้ไหมมันกว้าง มันกว้างกันเหรอ
ใช่แล้วมันกว้าง ฉันเหยียบไม่ได้ ฉันพยายามเกาะไว้แล้วมันก็ไม่ได้ เออ เฮ้ย ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ จะพยายามอยู่ เออ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ เอาไงดีล่ะเนี่ยมันสร้างกันไม่เท่ากันทีนี้อันนี้กว้างซะอีก อย่าบอกว่าต้องสุ่มอีกแล้ว โอ้ยเพื่อนเพื่อนดีดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนสุ่มถูก ว้ายแล้วดูพอเราตายไอ้เจนั่นก็ไม่ไปต่ออีกเลยมันยืนนิ่งชิวเลย
เฮ้ยไม่เดี๋ยวพวกเธออ้าว
อ่าเกมที่สามบ้างเกมนี้จะเป็นเราจะได้ เก้าสิบเก้า เอ็ม นะครับถ้าเกิดเราเล่นเกมนี้เสร็จ
หมายความว่าไงอ่ะ เก้าสิบเก้า เอ็ม
หมายความว่าเราจะได้เก้าสิบเก้าล้าน Robux ยังไงล่ะ
โอ้โหเยอะมากแต่รู้สึกว่ามันจะหลอกลวงเราไปสองแบบนะแบบนี้ได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ลองไม่รู้อ่ะลองดูก่อนแล้วกัน
โอเคครับโอ้โห โอ้แม่เจ้าเว้ยทำไมมันเยอะจัง ผมรู้สึกขี้เกียจเล่นแล้ว ไม่อยากเล่นแล้วครับ
อ่ะ ตอนนี้เป็นเวลามาเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วครับทุกคนถ้ายังเล่นเกมนี้อยู่ จะเล่นตอนไหนมาดูกันนะ
ตอนนี้ตามเวลาประเทศไทยก็ประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบห้า แล้วบ้านนายล่ะเป็นยังไงบ้าง บ้านฉันเหรอ บ้านฉันเพิ่งหกโมงเช้าเองโอเคหกโมงเช้านายก็ตื่นมาเล่นเกมแล้วเหรอเพื่อน แหมนายนี่ก็นะ มมีวินัยจังเลย
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของด่าน แบบสีเหลืองแล้วครับทุกคนด่านสีเหลืองเนี่ยจะเป็นด่านแบบออกแนวแบบมีเดียมเนาะก็คือปานกลางซึ่งแสดงว่าด่านนี้เนี่ยแล้วยิ่งเราข้ามไปเนี่ยมันยิ่งเป็นด่านที่ยากขึ้นงั้นเหรอโอ้โห
สวยแล้วไง จะว่าไปแล้วด่านนี้ก็น่าจะได้ Robux ยากพอสมควรเลยแหละ ไอ้หยาแย่แล้ว ถ้าเป็นด่านที่สูงขึ้นอ้า อ้า ถ้าเป็นด่านที่สูงขึ้นมันก็ยิ่งยากแสดงว่าแบบนี้ไม่ง่ายแล้ว Robux อะอ้า เฮ้ย ทำไมไม่ปีนให้ผมอะ ปีนเฮ้ย อะไรเนี่ยเอ๊ะ ปีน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 ฉันบอกให้แกปีนไงปีน
มันให้ปีนให้อ่ะ
โอเคตอนนี้แกต้องปีนฉันนะเอ้ย
เอาใหม่ดิ มันจะยากแค่ไหนกันเชียว เกม
เอาไหม
อ่าเอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบ เออ เออ
สรุปเกมเมื่อกี้คือเราไปต่อไม่ได้นะก็ช่างแม่งแล้วกัน
เรามาเจอกับแม่สาวเบคอน เธอต้องการ Robux ใช่หรือไม่ ใช่แล้วฉันต้องการ Robux ฉันต้องการ Robux
ขอถามอะไรหน่อยสิถ้าเกิดว่าเธอได้ Robux เธอจะเอา Robux ไปทำอะไรอ่ะ
ฉันจะเอา Robux ไปซื้อตัวละครแต่งตัว แต่งตัวชื่อแต่งให้สวยๆเลยฉันก็แต่งเป็นไทยคิด โอ้อย่าเลย
ตอนนี้ก็เป็นเวลามันเที่ยงคืนแล้ว ฉันก็ยังเล่นเกมเพื่อหา Robux อยู่
ดูมีความหวังอะไรบางอย่าง เที่ยงคืนแล้วก็ยังไม่นอน ยังมาเล่นเกมนี้อยู่ <laughs> ก็ไม่ใช่อะไรไม่มีคลิปลง ไม่มีคลิปลงก็จะเอาอะไรให้คนดูวะ ก็ต้องต่อให้ดึกแค่ไหนก็ต้องหาให้ก่อนอะเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะโดนทำไมมันไม่ตายวะ
อย่าตายผมไม่อยากตาย เฮ้ย เบคอน ขอถามให้หน่อยสิ ถ้านายได้ Robux เนี่ยจะเอาไปทำอะไรเหรอ ฉันเหรอ ถ้าฉันได้ Robux นะ ฉันจะเอาตังค์ไปแต่งตัว แต่งเป็นอะไรอะ่ะ ไม่รู้สิเขาเรียกว่าอะไรนะ สไตล์ที่มันใส่ชุดนอน ใส่มงกุฎใส่หน้ากากขาวๆ
ไปอยู่กับไอเบคอนเลยไป ไปอยู่กับไอเบคอนเลย เบคอนเมื่อกี้เบคอนผู้หญิงอะ
อ้าวทำไมอ่ะ ก็แล้วแต่นายแล้วกันนายแต่งตัวอะไรของเรื่องของนาย แต่ถ้าเกิดว่านายโดนด่าเดี๋ยวก็อย่ามาอย่ามาเรียกฉันแล้วกันนะ ใกล้ถึงแล้วครับทุกคนใกล้ถึงแล้ว เลยได้ Robux อ้าย Robux ฟรี เออ ตายแป๊บ Robux ฟรี Robux ฟรีของผม Robux ฟรีของผม นี่ถึงแล้ว ไหน Robux ฟรี นี่เหรอ
แอดมิน command เก้าสิบเก้า Robux
อะไรของนายเนี่ย เฮ้ยไหน Robux ฟรีอะ Robux ฟรีอยู่ไหน Robux ฟรี ผมต้องการ Robux ฟรีด่วน Robux ฟรีอยู่ไหน เฮ้ย ฮะ ไหนอะ Robux ฟรีไม่มีเหรอ เพื่อน Robux ฟรีไม่มีหรือไง Robux ฟรีน่ะ ไม่มีหรอก อ้าวหมายความว่าไงอะก็แบบนี้มันหลอกเรายังไงล่ะ มันหลอกให้เราเข้ามาเล่น ฮะ สรุปคือ Robux ฟรีคือไม่มีจริงดิ ใช่แล้ว Robux ฟรีน่ะ ไม่มีจริงๆ เอ๊ะไหนอะเป็น Robux ฟรีฉันอยากได้ เบคอน นายเข้าใจผิดแล้ว ที่นี่น่ะ ไม่มี Robux ฟรีหรอก ฮะจริงเหรอ ใช่ แปลว่าเราถูกหลอกใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว
ก็ขอสรุปอีกครั้งนะครับทุกคนสำหรับเรื่องของฟรี Robux เนาะหรือว่า Robux ฟรีเนี่ย จริงๆแล้วนะไม่มีเกมไหนเลยที่มันจะให้ Robux เราฟรีจริงๆ คือเกมใน Roblox ที่มันจะให้ Robux ฟรีเราจริงๆอ่ะมันจะเป็นพวก please donate อะไรพวกเนี้ยซึ่งไอเกมมันอ่ะคือเหมือนกับเราจะมีกลไกของการสร้างผลิตภัณฑ์อ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามันเหมือนเป็นการโฆษณาให้เขามาซื้อสินค้าเราอะแล้วเราก็ได้ตังค์อ่ะเออซึ่งมันไม่มีเกมไหนที่แบบได้ฟรีๆอ่ะได้ฟรีก็คือเล่นแบบเล่นเฉยๆแล้วก็ได้ฟรีๆมันไม่มีครับทุกคนไม่มีทุกคนเพราะงั้นคือทุกคนเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อพวกเกมนี้นะ แล้วมันจะมีบางเกมครับทุกคนที่ร้ายมาก คือให้คุณเนี่ยกรอก username แล้วก็ password ซึ่งไอ้ตรงนั้นนั่นแหละคือต้องระวังเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาจะล่อให้คุณเนี่ยกรอก password ลงไป พอกรอก password ใช่ไหมมันจะมีทั้ง username แล้วก็ password เขาสามารถจะเข้ามาในรหัสของเราได้ แล้วก็ไปใช้ประโยชน์ในทางที่ผิดอะไรแบบนี้เพราะงั้นคือทุกคนอย่าไปหลงเชื่อมันนะ ถ้ามันบอกให้กรอก password เนี่ยทุกคนอย่าไปกรอกเด็ดขาด อย่ากรอกเลยไม่งั้นคือเราโดนแฮกรหัสแน่นอน โอเคครับทุกคนขอสรุปอีกครั้งนะครับสำหรับ Robux ฟรีเนี่ยไม่มีจริงๆเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ช่วยฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับเจอกันใหม่ที่หน้าทุกคนไปละบ๊ายบาย